หกสามครับหกสามเลยนะ
อ๋อที่ที่มาของหกสามครับ
คือ
ได้ไง
งานแม่พี่บ่าวเสียนะครับผมอายุหกสิบสามเขาจะเพิ่มให้ปีนึงเป็นหกสิบสี่พี่บ่าวว่าไม่เพิ่มพี่บ่าวสามอย่างเดียวเลยนะครับผม
อ๋อครับผม อ๋อเอาหกสามที่มา
อืมครับ
แล้วก็
ของหกสามนะครับ
ก็ไปนอนเฝ้าทุกคืนนะครับผม
ครับสวัสดีพี่บ่าวนะครับผม
ครับสวัสดีครับผม ครับพี่บ่าวเมืองใต้ก็ห่างหายไปหลายเดือนนะครับ
พี่บ่าวมาได้
ใช่ค่ะ
ผม เอฟ
ไม่เห็นนานเนาะพี่
ครับผมพี่บ่าวก็กลับมาแล้วนะครับกลับมาล่าฝันเหมือนเดิม ถามว่าที่หายไปถูกไหมเลขก็ถูกดุอยู่นะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้ลงทางช่องไม่ได้ไม่ได้ปล่อยให้ใครนะครับผม
อืม อืมครับ
ช่องเองก็ยังไม่ได้ลงนะครับผมรอบนี้คือ อยากมาบอก เอฟ ซี นะครับผม
อย่ามาแบ่งปันนะครับ
อยากแบ่งปันเพราะว่าวันที่แล้วก็พี่บ่าวได้เยอะมานะครับผมสาม
อืม
งวดที่แล้วได้ได้ตัวไหนครับผม
หกสามครับหกสามเลยนะ
อ๋อที่ที่มาของหกสามครับ
คือ
ได้ไง
งานแม่พี่บ่าวเสียนะครับผมอายุหกสิบสามเขาจะเพิ่มให้ปีนึงเป็นหกสิบสี่พี่บ่าวว่าไม่เพิ่มพี่บ่าวสามอย่างเดียวเลยนะครับผม
อ๋อครับผม อ๋อเอาหกสามที่มา
อืมครับ
แล้วก็
ของหกสามนะครับ
ก็ไปนอนเฝ้าทุกคืนนะครับผม แล้วก็ แม่ก็มาเคาะให้ที่อายุพี่บ่าวบอกในอาเลยถ้าใครอยากถูกก็ให้ซื้อเลย
เคาะลงเหรอครับพี่เบา
เคาะลงนะครับผมสามครั้ง
โอ้
แล้วก็ถูก สองคนเจดำนะครับซื้อกันก็ถูกแสนกว่าบาทได้
โอ้
ถูกทุกช่องทางนะครับผม
ถูกทุกช่องทางเลย
โอ้โหได้ทุกช่องทาง
ครับผม
ถูกเป็นแสนโอ้โห
โอ้โห ทุกช่องทุกช่องทาง
เป็นแสนนะครับ
ครับทุกช่องทางนะครับที่ซื้อได้นะครับผม
ได้ยินข่าวว่าถูกจน ได้ยินข่าวว่าถูกจน ได้จองรถสี่ประตูแล้วครับผม
ครับพี่บ่าวก็ มาแวะจองรถสี่ประตูไว้นะครับผมจะไปออก คุยกับเซลล์ไว้แล้วนะครับผมไปออก
อ
ปีใหม่นะครับผืมปีใหม่ไปแล้ว
ม
เดี๋ยวได้ลุ้นป้ายทะเบียนกันนะครับ
ครับผม
เอาที่ว่าคุณแม่ที่เสียบอกว่าจะให้รวย
บอก
แกพูดยังไงครับผม
คุณ เมื่อตอนเดือนสิบนะครับผมบุญเดือนสิบพี่บ่าวก็ไปทำบุญศาสตร์เดือนสิบประเพณีทางใต้นะครับผม แล้วแม่แกก็พูดว่าพูดว่า แกจะให้ลูกๆรวยทุกคนจะไม่ลำบากนะครับผม แม่ เกริ่นเกริ่นไว้นะครับผมแล้วก็พี่บ่าวก็พาแม่ไปทำบุญทำอะไรเสร็จหาหาญาติกลับมา ได้อาทิตย์นึงนะครับผมกลับมาอุดรอยู่อุดรได้อาทิตย์หนึ่งแม่ก็เสีย วันที่ยี่สิบแปดพี่บ่าวก็ ลงใต้ไปอีกนะครับ แล้วก็ ที่มาของนั่นหกสามนะครับงวดที่ผ่านมาเพราะแม่เสียวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม พี่บ่าวก็ประกาศในงานเลยนะครับถ้าใครอยากถูกนะครับผม
โอ้ประกาศในงานเลยครับประกาศออกไม่เลยไหมครับพี่เบา
โอ้โหประกาศเลย
ประกาศทุกคนเลยใครมาบอกหมดเลยนะใครที่มาช่วยงานบ้านพี่บ่าวนะครับผมพี่บ่าวก็บอกว่าอยากถูกก็ซื้อเลยหกสามสามหก
โอ้ อืม
กลับไว้ด้วยพี่บ่าวบอกว่า ใครอยากรวยก็ซื้อไปเลยร้อยคูณร้อยพี่บ่าว
อืม
แต่พี่บ่าวนี่ทุกช่องทางนะครับผม
ทุกช่องทาง
โอ้โหได้ทุกช่องทางนะครับ
ไม่ธรรมดาทุกช่องทางนะครับ
ไปงานศพประกาศในงานศพของแม่พี่บ่าวเลย
นี่ครับผม
แสดงว่าได้โชคกันทั้งงานเลยถ้าคนไหนที่เอาไปเสี่ยงโชคเนาะ
ได้โชคกันทั้งงาน ครับผม
แต่ว่า แม่หลังจากที่แม่เสียแล้วแม่ตามมาเข้าฝันพี่บ่าวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมวันนี้แม่บอกมาแล้วนะครับผมว่าเลขอะไรนะครับผมเผื่อ เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงโชคนะครับเผื่อจะได้โชคได้ลาภกันนะครับผม
แต่ว่าเห็นว่าได้ยินข่าวว่าพี่บ่าวไปจองกระบะไว้แล้วใช่ไหม
จองไว้แล้วนะครับผมฟอร์ดสี่ประตูนะครับผม
สี่ประตู
เพราะว่าคันนี้จะเอาให้ลูกชายนะครับผมพี่บ่าวก็ เอานุ่นไว้ใช้ไปไหนมาไหนนะครับผม
ค่ะ ก็ได้จากหกสามด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็รอบนี้แม่มาเข้าฝันบอกอีก
ส่วนหนึ่ง ครับผม
จะให้ลูกๆรวยกันทุกคนใช่ไหมคะ
ครับผม
อยากรู้แล้วค่ะตัวไหน
อ่ะขอโชว์ตัวเลขหน่อยครับ
วันนี้นะครับผม นี่นะครับตัวเลข วันนี้นะครับผม เอาพศเกิดแม่นะครับผมแม่บอกพศเกิดนะครับผมยังไม่ออก
อ๋อพศเกิดแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม นี่พี่บ่าวตัดมาให้ ตามนี้นะครับเผื่อ เอฟ ซี จะตัดยังไงก็แล้วแต่แต่พี่บ่าวชอบ ตัวที่พี่บ่าวชอบที่สุดนะครับผมห้าศูนย์สาม สามศูนย์ศูนย์สามเนี่ยครับผม นี่พี่บ่าวตัดมาให้นะครับ
ห้าศูนย์สาม สามศูนย์ศูนย์สามนะครับผมสำหรับพี่บ่าว
ครับตัวเน้นตัวเน้นของพี่บ่าวนะครับผม
เมืองใต้ชอบนะครับผม
ถ้าตัดสามตัวที่พี่บ่าวจับให้ เอฟ ซี จะเป็นห้าศูนย์สาม สองห้าศูนย์
ครับผม
แล้วก็มาตัดสองตัวก็คือมีสามศูนย์ศูนย์สาม สองห้าห้าสอง ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ครับผม
ถ้า เอฟ ซี จะไปจับหมุนจับบิน ศูนย์สองสองศูนย์ สองสามสามสอง ห้าสามสามห้า นี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับผม
แต่ถ้าจับทุกตัวก็จะว่าเยอะใช่ไหมคะพี่
แต่ เยอะครับผมแต่ตัวที่เน้นของพี่บ่าวนี่ครับสำหรับคนพบพบน้อยนะครับผม
ที่วงกลมให้
ที่วงกลมให้นะครับผม
เอาแดงจึงคืนเลยค่ะ
ครับผม ที่นครพี่บ่าวก็ประกาศบอกไว้แล้วนะครับผมว่าถ้าใครอยากถูกเลขก็ให้ไปหาพศแม่ให้ได้แล้วก็
ประกาศเลยแหละครับพี่บ่าว
ประกาศไว้แล้วนะครับ
โอ
ชุดนี้เหมือน้กัน
ผม ชุดนี้เหมือนกันนะครับผม
งวดนี้ได้ประกาศบอกนะครับ
โหให้ประกาศบอกเลยนะ
ถ้าใครอยากถูกเลขไปหาพศเกิดแม่ได้ทุกคนก็จะได้โชคนะครับผม นี่นะครับผม
แนวทางของพี่บ่าวเมืองใต้
เผื่อเผื่อเอฟซี มีโชคมีลาภนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณพี่บ่าวนะคะ
ครับผม
ครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
สำหรับแนวทางนะครับผมพี่บ่าวเมืองใต้นะครับผม
สำหรับแนวทางนะครับผม
เป็นพิเศษคือห้าศูนย์สามนะครับผม
พี่บ่าวเกือบบอกหลังไมค์
อืม
ห้าศูนย์สามนี่ผมจับลอตเตอรี่ไว้เยอะแล้วนะครับผม
นะครับผม
อ
อ๋อจับไว้แล้ว
ืมครับ
เผื่องวดนี้ได้
นะครับผม
จับเงินล้านนะครับผมเหมือนที่แม่บอกนะครับผม
ครับ
จับตัวไหนไว้มั่งครับผม
จับห้าศูนย์สามเยอะที่สุดนะครับผม
อืมห้าศูนย์สามนะครับผม
ห้าศูนย์สามจับลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับเกือบเอฟ
ครับผม
ซี ไม่ได้นะครับผม
สองตัวล่ะค่ะพี่บ่าว
สองตัวก็ศูนย์สามสามศูนย์ก็จับไว้
ศูนย์สามสามศูนย์
แต่สามศูนย์จับไว้น้อยนะครับจะเน้นที่ห้าศูนย์สามเยอะนะครับเจอตรงไหนก็เอาตรงนั้นนะครับผม
อืม ครับ
ครับผม
ตั้งแต่กลับมาจากใต้ขี่รถมาแวะปั๊มไหนตรงไหนขายลอตเตอรี่แวะเอาหมดจับหมดห้า
เจอนี่จัดเลยใช่ไหมครับ
ถ้าเห็นห้าศูนย์
ศูนย์สาม
อ๋อ
สามก็คือเอาหมด
เอาหมดนะครับผม
เจอนี่คือจับนะครับผม
อืม โอ้ ยี่สิบกว่าใบแล้วโอ
อ่ายี่สิบกว่าใบ
ยี่สิบกว่าใบแล้วครับผม
กว่าใบ้นะครับผม
และปั๊มไหนเห็นเห็นก็คือจับไว้หมดเลยเอาไว้หมดเลย
เจอนี่ตอนนี้ก็ จับไว้หมดตอนตอนนี้ถ้าเจอตรงไหนก็เอาอีกนะครับผม
<chuckles> อืม
คือต้องให้จับตรง
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สามนะครับผม
นั้นนะครับผม
พ่อแม่มาบอกนะก็ต้อง
ห้าศูนย์สาม
อืม
มั่นใจ
ก็ต้องมั่นใจนะครับผมเพราะแม่เคยพูดว่าจะให้รวยกันทุกคนนะครับผมพี่บ่าวก็บอกแม่แล้วว่าถ้ารวยก็น้องทุกคนก็สบายนะครับผม
อืมครับ
อืมครับผม
ค่ะ
ก็คือว่าตัวเลข
คือถ้าพี่บ่าวรวยคือน้องๆของพี่บ่าวทุกคนก็รวยด้วยนะครับผมสบายด้วยแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม
ครับ ครับ
ครับผม
คือถ้าให้มาตัวนี้นะครับผมตามที่แม่บอกนะ
ครับ
ค่ะก็พี่บ่าวก่อนจะขึ้นมาที่อุดรพี่บ่าวก็บอกในงาน
บอกนะครับวันที่ว่าไปฌาปนกิจแม่นะครับผมก็เขาคนที่ไปฌาปนกิจแม่พี่บ่าวก็บอกว่าถ้าใครอยากถูกนะครับผมพศเกิดแม่แม่บอกไว้แล้วนะครับผมพี่บ่าวก็บอกไปแล้วสองห้าศูนย์สามก็หาไปได้เลยนะครับห้าศูนย์สาม
ค่ะ เน้นๆก็คือห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สามนะ
ห้า
ห้าศูนย์
ครับผม
ศูนย์สามตัวเน้นนะครับ
สาม
สามศูนย์ศูนย์สามครับผม
ผม สองตัวก็สามศูนย์ศูนย์สามนะครับผม
อืม ครับ ก็คือตัวเลขจะวนเวียนอยู่กับ ที่แม่บอกมาใช่ไหมครับพี่อืม
ครับผม
ครับ ก็คือจะเป็นพศ
พศเกิด
แล้วหกสามนี่คือ คืออันอะไรของแม่ครับ
หกสามว่าแล้วเขาอายุแม่นะครับผม
อ๋ออายุของแม่ใช่ไหมครับหกสาม
อายุนะครับผม
ครับ
โอ้ ครับ
แม่อายุหกสิบสามปี
ที่ได้เยอะ แม่สิบสามปีพอดีนะครับผม
อืม ครับ
แล้วรอบนี้หลังจากฌาปนกิจศพแม่เสร็จพี่บ่าวก็เลยจะเสี่ยงโชคเป็นพศเกิดของแม่
พอ พศเกิดของแม่นะครับผมพี่บ่าวก็ประกาศบอกทุกคนแล้วครับพี่น้องพี่บ่าวญาติแม่น้องแม่พี่แม่อะไรที่นั่นพี่บ่าวประกาศหมดแล้วนะครับผมว่า
อืมครับ ครับ
ใครอยากถูกก็คือพศเกิดของแม่
ครับ
เพราะแม่พี่บ่าวเป็นคนชอบเสี่ยงโชคครับผม
เสี่ยงโชค
อ๋อ
แม่นี่ชอบนะครับผม
เนี่ยพี่บาก็เป็นคนชอบเสี่ยงโชคครับ
อ๋อตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็เสี่ยงโชคตลอด
ชอบ ครับผม
อืม ครับ ครับวันนี้ก็
ก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่บ่าวด้วยนะคะแล้วก็
ครับผม
ครับ
ขอบคุณพี่บ่าวมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะคะขอบคุณ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับ